สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบอินเวอร์เตอร์ไฮบริด off grid รุ่นฝาขาวด้านขวามือนะครับ เป็นเครื่อง ห้าพันห้าร้อย วัตต์ ตอนนี้ใช้แบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี แปดหนึ่งหนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดให้มันเต็ม ห้าพัน นะครับ ให้มันตัดเลยครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไหนๆก็ซ่อมแล้วก็ทดสอบให้มันถึงสุดๆนะครับ มาดูการต่อใช้งาน การต่อใช้งานก็จะมีไฟจากการไฟฟ้ามาเข้าที่มิเตอร์จานหมุนนะครับ แล้วก็มาผ่านมิเตอร์ตัวนี้นะครับ มิเตอร์ตัวนี้นะการวัดกระแสโดยใช้ ซี ที นะครับ ออกจาก มิเตอร์จานแล้วนะครับ ก็จะมาเข้าที่เบรกเกอร์ เอ ซี in ครับ หลังจากนั้นก็มาเข้าที่ เอ็ม ที เอส นะครับ ก็ทำหน้าที่เหมือน เอ ที เอส ครับ ทำหน้าที่เหมือนคัทเอาท์หลังเต่าครับ ว่าเราจะเลือกใช้เลือกจ่ายให้ เบรกเกอร์ตัวไหนนะครับ คือเบรกเกอร์ตัวนี้มันจะเปิดพร้อมกันไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดอันขวานะครับ อันซ้ายจะเปิดไม่ได้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เอ็ม ที เอส ทั้งสอง ตัวนี้เป็นไฟ เอ ซี นะครับ ที่เราจะต่อเข้า เอ ซี in ของเครื่อง ส่วนด้านขวานะครับ เป็น เอ ซี out นะครับ ที่จะจ่ายให้โหลดนะครับ ไฟ เอ ซี out ของอินเวอร์เตอร์สองตัวนี้ ก็จะมาเข้าที่จุดนี้นะครับ ด้านบนนะครับ อันซ้ายนะครับ เป็นของเครื่องนี้ครับ อันขวาเป็นของเครื่องนี้ เหมือนกันเลยนะครับ เอ ซี in เห็นว่ามีไฟจาก เอ ซี in มาเข้าที่จุดนี้ แล้วเราจะเลือกนะครับว่าจะจ่ายเข้าเครื่องไหน อันซ้ายนะครับก็จะต่อเข้า เอ ซี in ด้านซ้ายเนี่ยครับ ดูสายไฟนะครับ ด้านขวาอ่าก็จะมาเข้าที่ เอ ซี in ของเครื่องด้านขวาครับ แต่ผมจะทดสอบเครื่องด้านขวาเครื่องเดียวนะครับ ออกจาก เอ็ม ที เอส มาครับ ก็จะมาเข้าที่ Chino Timer นะครับ Chino Timer ผมตั้งไว้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน เปิดเบรกเกอร์นะครับ ถ้าเอาเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้น ก็แปลว่ามันรับไฟมาจากอินเวอร์เตอร์ตัวขวาครับ เข้าที่ Chino Timer มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่ากันนะครับ ว่าผมตั้งค่า Chino Timer ไว้เท่าไหร่นะครับ กดค้างไว้นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่เมนูไหน ตั้งไว้ที่ ยี่สิบสอง แอมป์นะครับ เป็น พี ศูนย์เจ็ด ตั้งกระแสไว้ที่ ยี่สิบสอง แอมป์ ถ้าเกิน ยี่สิบสอง Chino Timer ตัวนี้ก็จะตัดครับ อ่า ปิดก่อนนะครับ โหลดของผมตอนนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู ครับ อันนี้เป็นไฟแสงสว่าง อันนี้เป็นปลั๊ก ปลั๊กพ่วงนะครับ มาที่จุดนี้ มาที่นี่ครับ มาแล้ว มาถึงที่นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะทดสอบเป็นเตาไฟฟ้าครับ เป็นเตาตัวนี้เลย แล้วก็มีเตาปิ้งขนมปังนะครับ แล้วก็จะมีโหลดเป็นหลอดไฟนะครับ ขนาด ห้าร้อย วัตต์ เป็นหลอดสปอตไลท์เลยครับ นี่ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะถึง ห้าพัน หรือเปล่า ครับ เดี๋ยวก็จะมาเริ่มทดสอบกันเลย โดยการจ่ายไฟเข้าที่ ชิโนทัมเมอร์นะครับ จ่ายมาแล้ว จากชิโนทัมเมอร์ก็จะมาเข้าที่ปลั๊กตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมดึงแอร์ออกก่อนนะครับ เหลือแต่ไฟแสงสว่าง อันนี้เป็นไฟแสงสว่างนะครับ ส่วนนี้เป็นปลั๊กพ่วงที่บอก แล้วก็จะใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนะครับ หน้าถ่ายคลิปด้านหน้า มาดูการเปลี่ยนแปลงว่าตอนนี้ใช้กี่วัตต์แล้วนะครับ ผมจะเปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ากี่วัตต์นะครับ เสียบปลั๊ก มาแล้ว ไฟขึ้นแล้วครับ มาดูหน้าจอกัน วันนี้ขึ้นที่ สามสิบเก้า แอมป์นะครับ สี่สิบ แอมป์แล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย วี เอ ครับ อันนี้เป็นวัตต์ หนึ่งจุดแปด อ่า เดี๋ยวเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์แล้วนะครับ เพิ่มโหลดอีกอันหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เพิ่มมาอีกหนึ่ง มาดูกัน เป็น สองพันหกร้อย แล้วนะครับ นี่ พัดลมยังเบาๆอยู่นะครับ สองพันหกร้อย วัตต์ สองจุดหก กิโลวัตต์ ตั้งไว้ ยี่สิบสอง แอมป์ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า แอมป์นะครับ เอาเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ วันนี้เกือบ สามพัน ตอนนี้ก็จะเพิ่มเป็นโหลดเป็นหลอดไฟนะครับ โอ้ย เตาร้อนแล้ว เพิ่มไปอีกห้าร้อย นี่นะครับมาดูกัน เดินหลายรอบหน่อยนึง สามพันแล้วนะครับ สามพันหนึ่งร้อย สามพันห้า สี่พันเอา พัดลมเร่งแล้วนะครับ สามพันเก้านะครับ สามพันเก้าร้อยวัตต์ เตาก็ร้อนแล้วนะครับแต่คงไม่ตัด เตาตัวนี้ก็ร้อนนะครับ เพิ่มไปอีกห้าร้อย เอา สี่พันสามแล้วนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบแอมป์ครับเอาไงดี ต่อแอร์นะครับ เปิดแอร์กับพัดลม เปิด เปิดแอร์แล้วนะครับเดี๋ยวดูคอมเพรสเซอร์ทำงาน คอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วนะครับขึ้นที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามตัดไปแล้วนะครับ Chino timer ตัดไปเลย นับถอยหลังนะครับ Chino timer เดี๋ยวผมจะเพิ่ม Chino timer ครับ ให้สูงอีกนิดนึง ยี่สิบสี่แล้วกัน เอาละครับตอนนี้ผมตั้ง Chino timer ไว้ที่ยี่สิบสี่แอมป์นะครับมันถึงจะตัด เปิดแอร์ใหม่นะครับ ตอนนี้ใช้โหลดที่ สี่พันสี่ร้อย วัตต์ เปิดแอร์ โอ้ยเปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ ฮะ ลุ้นด้วยกันนะครับ อันนี้เปลี่ยนอะไรเจ็ดสิบห้าแอมป์นะครับเปลี่ยนเข้าไปเลย โอ้แอร์ไม่ทำงานนะครับ ทำงานแต่พัดลมเดี๋ยวลองปิดปิดแล้วเปิดใหม่ดูนะครับ เมื่อกี้สังเกตเห็นว่าผมเปิดแอร์แล้วมันเกินยี่สิบสองแอมป์นะครับมันก็เลยตัด โหลดอยู่ที่ สี่พัน สามร้อย เปิดแอร์ใหม่นะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานที่เหอะ จะได้ทดสอบกันเห็นเห็น เตาร้อนแล้วนะครับดูไอครับ อันนี้เป็นไฟที่แปลงมาจาก แบตเตอรี่นะครับ โหลดเยอะมาก เตาปิ้งด้วย ไฟตัวนี้ด้วย พัดลมด้วยเอา โอ้ยแอร์ไม่ทำงานนะครับ แอร์คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน <coughs> อัดคลิปยาวๆเลยจะได้เห็นว่าเราทดสอบ นานๆยาวๆแบบนี้ ร้อนมากครับในห้อง ทุกทีจะเป็นแอร์นะครับ เปิดแอร์ใหม่ คอมเพรสเซอร์ทำงานทีเหอะ ไม่รู้จะใช้โหลดอะไรแล้วนะครับในห้อง พัดลม ดังยาวเลยตอนนี้ เอาละครับคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานแล้วนะครับ โหลดอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย วัตต์ครับ สเปคเครื่อง ห้าพัน ขึ้น ห้าพัน แล้วนะครับตอนนี้ อ่าอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม แอมป์ครับที่ชิโนทัมเมอร์ ไม่ได้ต่อไฟ เอ ซี in นะครับ ดูเตานะครับ กินกระแส ที่ โอ้ ใช้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะกดดูกระแสมันนะครับ กินกระแสที่ หนึ่งร้อยสาม แอมป์ หนึ่งร้อยสี่ แอมป์นะครับ กับโหลด ห้ากิโลวัตต์ อ่าคือขึ้นลงลงไม่รู้อะไรตัดนะครับ น่าจะเป็นเตาตัดไป เตาตัดไปแล้วนะครับ ทดสอบกันเห็นๆนะครับ อันนี้เครื่องใคร เป็นเครื่องของ พี่สำริดนะครับ ทดสอบให้ดูเลย อ่า ห้าพัน วัตต์ นี่นะครับ แบตเตอรี่เหลือที่ ห้าสิบสอง ใช้โหลดที่ หนึ่งร้อยห้า แอมป์ครับ ถ้าแบตเตอรี่มี หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าใช้ไฟเท่านี้ก็จะได้อยู่ที่ชั่วโมงครึ่งครับ อันนี้ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ เอาละทดสอบให้ดูเท่านี้ละกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ สวัสดีครับ